ไหว้ศาลหลักเมืองกันครับ
นั้นได้ยังเอามานี่เลย พ่อขึ้นมา ทำคนลูกคนละกัน พี่แบม มาข้างล่างมาข้างล่าง ไม่เอา ครับเดี๋ยวเขาเลย
เสร็จแล้วครับไหว้ศาลหลักเมืองมหาสารคามครับ วันครอบครัวครับวันนี้ก็มาไหว้ ศาลหลักเมืองมหาสารคามนะครับ แดดยังไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับ9 โมงกว่า ร่มรื่นดีนะครับบริเวณหน้าศาล ต้นจำปาลาวหรือลั่นทมหรือลีลาวดีเราจะเรียกนะครับ ออกดอกกันเยอะเลย พันธุ์พื้นบ้านพันธุ์ดั้งเดิมครับสีขาวเหลืองแบบนี้จำปาลาว ทางบ้านเรียกต้นจำปาครับ ก่อนที่จะเปลี่ยนชื่อเป็นลีลาวดี หรือจะเรียกเป็นลั่นทม บริเวณหน้าศาลนะครับหลักเมืองมหาสารคามเสร็จเรียบร้อยครับผม ไหว้เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็กลับบ้านนะครับทีนี้ บริเวณหน้าศาลหลักเมืองครับร่มรื่นดีมากเลย ต้นจำปาลาวกำลังออกดอกเต็มเลยนะครับ จำปาลาวหรือลีลาวดี หรือลั่นทมแล้วแต่จะเรียกนะครับ บ้านผมเรียกต้นจำปาครับ ออกดอกเต็มนะครับ บริเวณด้านหน้าของศาลหลักเมืองจังหวัดมหาสารคามครับ มุมนี้มีลีลาวดีสีแดงด้วยนะครับ สีแดงสวยเลย ดอกสีแดงครับต้นนี้ อยู่ข้างๆกันก็จะเป็นสีขาว พันธุ์พื้นเมืองครับ มาไหว้ ศาลหลักเมืองคู่บ้านคู่เมืองมหาสารคามนะครับกลับบ้านมาช่วงสงกรานต์ ไหว้ศาลหลักเมืองครับ ก็จะมีประชาชนมากราบไหว้เยอะอยู่นะครับวันสำคัญอย่างนี้ ช่วงเทศกาลสำคัญแบบนี้นะครับเทศกาลสงกรานต์ คือถนนหลักนะครับเส้นนี้มาจากจังหวัดกาฬสินธุ์จากขอนแก่นนะครับยิ่งผ่านวิทยาลัยเทคนิคมหาสารคามครับก็จะมีผู้คนมากราบไหว้บูชากันนะครับ ขอพร โอเคครับเสร็จแล้วเราก็กลับบ้านได้ครับเสร็จแล้วเราก็กลับบ้านกัน ถนนเส้นหลักนะครับมาจากทางจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับมาจากทางขามเรียงมมส วิ่งผ่านเส้นนี้นะครับ จากขอนแก่นก็วิ่งผ่านมาเส้นนี้ได้นะครับ เส้นตรงเข้าเมือง มหาสารคามนะครับผ่านวิทยาลัยเทคนิคมหาสารคาม ก็จะไปที่หอนาฬิกานะครับไปเจอวงเวียนหอนาฬิกามหาสารคามไปก็จะเจอหอนาฬิกามหาสารคามนะครับ เราก็จะกลับบ้านวิ่งตรงกลับบ้าน สวนสุขภาพเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับ ฝั่งขวามือก็คือ สำนักงานศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดมหาสารคามครับ พาเพื่อนๆมา ชมบรรยากาศรอบเมืองมหาสารคามแล้วกันนะครับวันนี้ ตรงนี้ก็คือ ที่ว่าการอำเภอจังหวัดมหาสารคามครับ ที่ว่าการอำเภอเมืองนะครับตรงนี้ นี่ก็คือหอนาฬิกา อำเภอเมืองมหาสารคามครับหอนาฬิกาครับ ขับรถในวงเวียนดูสักรอบหนึ่งครับ ขับรถบนวงเวียนหน่อยครับ ฝั่งนี้คือโรงเรียนพดุงนารีนะครับตรงออกไปก็คือคลองสมทวินโรงพยาบาลมหาสารคาม ตรงไปตรงโน้นก็คือไปกาฬสินธุ์ขอนแก่นนะครับด้านโน้น ไปกาฬสินธุ์ทางด้านนี้ก็คือไป วัดป่าวังน้ำเย็นครับตรงขึ้นไปทางนี้ วัดป่าวังน้ำเย็นนะครับอันนี้ก็คือไปรษณีย์แล้วก็ตลาดนะครับ สถานีตำรวจ มหาสารคามอยู่ฝั่งนี้นะครับขวามือ สถานีตำรวจภูธรมหาสารคามอยู่ทางขวามือนะครับอยู่ตรงข้ามกับตลาด ตรงข้ามกับตลาดสารคามนะครับ ช่วงค่ำๆก็จะมีเล่นน้ำสาดน้ำรถก็จะเยอะนี่คือสถานีตำรวจ ภูธรมหาสารคามนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาตลอนทัวร์ครับตัวจังหวัดมหาสารคามไปไหว้ศาลหลักเมืองมานะครับ แล้วก็เราก็จะกลับบ้านกันครับ จากบ้านลุงมิตรเข้ามาที่ตัวจังหวัดมหาสารคามนี่ระยะทางประมาณ11 กิโลนะครับ ก็ไม่ไกลเท่าไหร่ขี่มอเตอร์ไซค์มาได้ครับ ตรงไปคือร้อยเอ็ดเลี้ยวขวาคืออำเภอวาปีปทุมนะครับ138 กิโลยโสธร105 กิโลเมตรครับจากตรงนี้ไป เราวิ่งออกนอกเมืองมาแล้วนะครับทีนี้ ตรงออกไปคือจังหวัดร้อยเอ็ดเราก็จะเจอ ปั๊มปตท.ปั๊มแรกที่ออกจากตัวจังหวัดสารคามนะครับ แวะเติมพลังกันหน่อยปตท.มหาสารคามเส้นที่จะตรงไปร้อยเอ็ดครับ ปั๊มแรกนะครับ จากตัวจังหวัดมหาสารคามที่จะออกไปทางร้อยเอ็ดนะครับอยู่ตรงข้ามกับ เรือนจำจังหวัดมหาสารคามนะครับฝั่งตรงข้ามเรือนคือเรือนจำจังหวัดมหาสารคามนะครับดอกหางนกยูงแดงเต็มเลย ต้นไม้หน้านี้นะครับดอกไม้ หน้าร้อน เติมพลังหน่อยครับ เติมพลังหน่อยครับเต็มถังครับ เจ้าหนึ่งเต็มถังครับผม150 บาทครับเต็มถังเฟอร์รารี่ผม นะ เฟอร์รารี่ผม150 บาทครับเต็มถัง นั่งร้านกาแฟเย็นๆก่อนดีกว่าครับ ร้อนเหลือเกิน คาเฟ่เมซอนมหาสารคามครับปตท.ทางออกไปร้อยเอ็ดนะครับ เติมพลังรถแล้วก็เติมพลังคนหน่อยครับ ตอนครับปตท.จากมหาสารคามมันออกไปร้อยเอ็ดนะครับ ปั๊มแรก ที่ออกจากตัวจังหวัดสารคามที่จะตรงไปร้อยเอ็ดนะครับก็จะมีคาเฟ่เมซอนอยู่ตรงนี้นะครับ เติมพลังรถเสร็จแล้วก็เติมพลังคนหน่อยครับ จัดไปปตท.มหาสารคามเส้นไปร้อยเอ็ด ออกจากตัวจังหวัดมานะครับ ปั๊มแรกที่ต้องเจอนะครับปั๊มปตท.ซ้ายมือนะครับทางไปร้อยเอ็ด เราจะไปเติมพลังคนหน่อยครับหลังจากเติมพลังรถเรียบร้อยแล้วไปคาเฟ่เมซอนหน่อยครับ หลังจากเติมพลังให้รถแล้วก็จะเติมพลังให้คนหน่อยนะครับ คาเฟ่อเมซอนปตท.มหาสารคามครับเส้นออกไปร้อยเอ็ดครับปั๊มแรกที่คุณจะต้องเจอครับอยู่ซ้ายมือตรงข้ามกับเรือนจำมหาสารคามครับผม
บัตรคิวที่80ค่ะ
ได้แล้วครับเติมพลังคนครับ คาเฟ่เมซอน ปั๊มปตท.ปั๊มแรกที่คุณจะเจอที่ ออกจากตัวเมืองมหาสารคามนะครับก็จะเจอปั๊มนี้แหละครับ เติมพลังรถเสร็จแล้วเติมพลังคนหน่อยครับ ออกมานั่งข้างนอกกันครับ มุมนี้สวยๆครับนั่งรับลม พักรถพักคนครับวันนี้พาตลอนทัวร์ ไปไหว้ ศาลหลักเมืองมหาสารคามครับ เสร็จแล้วก็ จะเข้าบ้านครับ เข้ามาจองตั๋วจะลงกรุงเทพนะครับเข้าไปจองตั๋วกับ รถทัวร์จะลงกรุงเทพครับ ได้รถเสริมอีกแล้วมาก็รถเสริมกลับก็รถเสริม เพราะว่ารถเส้นทางหลักเต็มหมดแล้วครับวันที่16ไม่ว่างครับ ได้ตั๋วรถเสริม ขากลับก็ต้องใช้บริการรถเสริมเพราะว่ารถเที่ยวหลักเขาเต็มหมดครับ เราต้องลงครับลงวันที่16เพื่อไปทำงานต่อครับ พูดมาจะยืดยาวคอแห้งเลย เติมกาแฟกันหน่อยครับผมปตท.มหาสารคามครับปั๊มแรกตรงข้ามเรือนจำมหาสารคามเส้นที่จะออกไปจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับตรงไปก็คือร้อยเอ็ด จากจุดนี้ไปร้อยเอ็ดประมาณ30กว่ากิโลนะครับไม่ได้ไกล34กิโลครับจากจุดนี้ไป ก็จะวิ่งเข้าบ้านครับเข้ามาจองตั๋วแล้วก็เข้าไปไหว้ศาลหลักเมืองในตัวจังหวัดนะครับแล้วก็มาแวะเติมพลังรถพลังคนเติมน้ำมันให้ลูกชายไว้หน่อยครับเต็มถังสงกรานต์ จัดไปครับทริปนี้ สงกรานต์ครับเพื่อนๆขอบคุณที่ทุกท่านรับชมนะครับ บ๊ายบายครับผม